มาจุกข้าวเย็นก่อนเนาะ ข้าวเย็นมันมีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งข้าวเย็นกันก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สวัสดีครับคุณพนิดานะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นดูข้าวก่อนเนาะ แผนกนึ่งข้าวนะคะ ก็ต้อง เป็นนึ่งข้าวก่อน ข้าวมัน นี่เนาะเราก็ต้องเอาหัวเอา มาใส่ก่อน มันเหลือเยอะหรือมันเหลือน้อยนะคะ มันแข็งแข็งนะข้าว ใส่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่หัวนะคะ เดี๋ยวล้างหัวก่อน นึ่งข้าวตั้งหัวข้าวก่อนเนาะ ที่แข็งๆนี่ก็เราจะให้ปลากินนะ เผื่อเขากินกินกันนะ เผื่อบางคนบางท่านจะกินข้าวแต่เช้า ข้าวมันสุกง่ายมันแข็ง <laughs> ข้าวมันไม่อ่อน ขนาดเราเลือกมันก็ยังมีเนาะ มันก็จะมีกากดำๆอยู่เนาะ จกใส่กระติบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นข้าวเย็นนะคะนี่เนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีครับ คุณพนิดานะคะ คุณนิกรนะคะ เจริญพงษ์ทวีสินนะคะ อรุณสวัสดิ์ ครับ แม่บุญถิน อรุณสวัสดิ์เช่นกันค่ะ สวัสดีครับ คุณนิกรนะคะ กดไลค์ให้แล้วดูโฆษณาให้จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ท่านสงกรานต์ ขอบคุณคุณตัวทีนะคะ คุณนิกรเจริญพงษ์ทวีสินนะคะ สวัสดีครับ คุณน้อยชมพู ให้กาแฟ <laughs> คุณทวีสุขนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ คุณทวีสุขค่ะ คุณอัมพรนะคะ มีทองนะคะแอดน้อยชมพูเอากาแฟสามแก้วเลยนะคะ คุณณภาวดีนะคะ ขอบคุณนะคะ หุ้นหวยนะคะ ขอบคุณค่ะแอดน้อยชมพูแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คุณจินดารัตน์พวงระยา สวัสดียามเช้าทุกคน ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยามเช้าเช่นกันนะคะ คุณสวัสดีครับ คุณณภาวดีนะคะ คุณจินดารัตน์พวงระยา ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ คุณจินดารัตน์ขอบคุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นจะตั้งเตานะคะ นึ่งข้าวก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ต้องตั้งเตานึ่งข้าวก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ นึ่งข้าวนึ่งปลานะคะเนาะ มาให้กำลังใจแม่เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ